เราจะทำการแก้ปัญหานะคะด้วยการเติมฟิลเลอร์บริเวณรอบดวงตา แก้ปัญหาในส่วนของร่องลึกความคล้ำริ้วรอยเล็กๆเรียกได้ว่าตอบโจทย์ในส่วนของการแก้ปัญหารอบดวงตา เราจะวางโมเลกุลที่โมเลกุลขนาดกลางถึงขนาดใหญ่นะคะ เพื่อเป็นฐานก่อนรุ่นนี้จะอยู่ได้ประมาณ 1 ปีนะคะส่วนตัวที่2นะคะจะเป็นตัวนี้นะคะใช้ในการเก็บรายละเอียดร่องเล็กๆ ความคล้ำรอบดวงตานะคะ จะเป็นตัวที่เกลี่ยผิวด้านบนโมเลกุลเล็กแล้วก็เบาที่สุดก็สังเกตได้ว่าข้างขวานะคะ เมื่อเทียบกับข้างซ้ายนี่ข้างนี้ยังโบอยู่และแบนตรงนี้อยู่ใต้ตามีความคล้ำค่อนข้างมาก ร่องค่อนข้างลึกเลย เมื่อเทียบกับข้างนี้ ข้างนี้จะดูเต็มขึ้น ดูมีมิติมากขึ้น ร่องเนี่ยหายไปละ ความคล้ำน้อยลงดีขึ้น ก็วิธีเช็คนะคะฟิลเลอร์ยี่ห้อ Restylane นะคะ ตอนนี้เขามีวิธีการเช็คแบบใหม่ ก็ง่ายๆเลยเพียงโหลดแอปพลิเคชันนะคะ EC Tracker นะคะ ผลิตภัณฑ์นะคะนำเข้าโดย Galderma ถูกต้องตามกฎหมายนะคะหลังทำเสร็จแล้วสองข้างนะคะ ที่เคยมีลึกๆนะคะ ตอนนี้เต็มขึ้นมาแล้วใต้ตาความคล้ำก็ลดลงในระดับหนึ่งเลยหลังทำ1 ปี เป็นยังไงบ้างคะ เจ็บไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะเจ็บแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียว
ไม่เจ็บเนาะ รู้สึกแค่ตอนฉีดยาชาอย่างเดียว หลังจากนั้นก็สบายๆเลยหลังทำนะคะ
ใช่
สังเกตได้ว่าไม่มีเขียวบวมช้ำเลย สามารถใช้ชีวิตประจำวันได้ตามปกติ โอเค ถ้าใครมีปัญหาเรื่องของบริเวณใต้ตา หรือบริเวณอื่นๆยังไงก็แวะเข้ามาสอบถามได้ที่ TheWishClinic หมออ้อนะคะ